สวัสดีครับทุกคน วันนี้เปิดด้วยรวมฮิต เลสสามเกจินะครับ นี่สวยๆครับ เริ่มกันที่นี่หลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับ ต่อมาครับนี่ หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมทำโดยหลวงพี่น้ำฝนนะครับ แล้วต่อมาสามเส้น ของ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ งดงามทุกเส้น นะครับงดงามทุกเส้น ดูกันชัดๆนะครับ ใส่กรอบทองสูตรสวยๆเลย นะครับงดงามทุกเส้น สนใจทักมาได้ครับ